รวม 12 อาชีพพารวย ปี 2021 กระแสของโควิด-19 ทำให้หลายธุรกิจที่จะเริ่มต้นในปี 2564 ก็ต้องมาคิดหน้าคิดหลังให้ดีว่าจะลงทุนกับอะไรที่เสี่ยงเจ็บตัวน้อยที่สุด ยังไม่รวมกระแสของเทคโนโลยีและตลาดดิจิทัล ที่ตอนนี้เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ไม่ว่าจะเลือกลงทุนแบบไหนอย่างไร ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องออนไลน์มีผลอย่างมาก โดย thaifranchisecenter มองว่าเมื่อมีอาชีพที่เป็นดาวรุ่ง ก็ต้องมีอีกหลายอาชีพที่เป็นดาวร่วง ทั้งจากการเข้ามาของเทคโนโลยีทดแทนแรงงานคน และจากผลกระทบของโควิด-19 ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดวิเคราะห์ว่า เรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาทดแทนการทำงานของมนุษย์ อาจทำให้มีคนตกงานกว่า 6 ล้านคนภายในปี 2030 ผสมกับพิษของโควิด-19 ที่จะทำให้มีแรงงานตกงานและหายไปจากระบบอีกเป็นจำนวนมาก โดยอาชีพที่คาดว่าจะเป็นดาวร่วงนับต่อจากนี้เช่น บรรณารักษ์ คนส่งหนังสือพิมพ์ แคชเชียร์ พนักงานต้อนรับ พนักงานโรงงาน พนักงานขาย นักบิน ธุรกิจท่องเที่ยว เป็นต้น อย่างไรก็ดีก็มี 12 อาชีพมาแรงในปี 2564 ที่คาดว่าจะโตสวนกระแสและน่าสนใจเลือกลงทุน ได้แก่ 1. นักพัฒนา VR จากกระแสของเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ VR Virtual Reality ที่เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่พูดถึงกันมาก และเริ่มมีการพัฒนาอย่างจริงจัง เพื่อนำมาใช้อย่างหลากหลาย ในยุคที่คนสัมผัสกับเทคโนโลยีเสมือนจริงมากขึ้น คาดว่าคนที่มีความรู้และประสบการณ์ ด้าน Virtual Reality จะมีบทบาทในสังคมมากขึ้น และเป็นบุคคลที่ตลาดแรงงานมีความต้องการตัวมาก โดยบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งก็พยายามที่จะพัฒนาระบบนี้ให้เจ๋งที่สุดก่อนใคร เพราะเชื่อว่าหากเปิดตัวได้อย่างสุดยอดจะเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทได้เป็นอย่างมาก 2. นักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analyst เป็นอาชีพที่ตลาดแรงงานทั่วโลกกำลังต้องการตัว มีค่าจ้างสูงมาก เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่า ในยุคที่มีข้อมูลมหาศาลที่เชื่อมต่อกันผ่านระบบเทคโนโลยี นักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analyst ซึ่งมีหน้าที่จัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ พร้อมทั้งประมวลผล วิเคราะห์ สร้างแบบจำลอง ทำนายแนวโน้มอนาคต จึงเป็นอาชีพที่กำลังเป็นที่ต้องการตัวอย่างแรง 3. ธุรกิจ Coffee Stand ธุรกิจร้านกาแฟสไตล์ Coffee Stand ไซส์กระทัดรัดที่มีเพียงเครื่องชงกาแฟและบาร์ขนาดย่อม โดยเน้นการขายเป็น Take Away กำลังมาแรงในปัจจุบัน และยังมีแนวโน้มว่าจะเป็นธุรกิจที่ผู้ประกอบการนิยมลงทุนในปี 2021 ซึ่งในประเทศไทยนั้น มีร้านกาแฟมากมายให้ได้ลองเลือกกัน ยิ่งแบรนด์ไหนมีกาแฟที่มีคุณภาพและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แถมยังมีสไตล์ในการตกแต่งร้าน ก็ยิ่งครองใจผู้บริโภคได้ไม่ยาก 4. เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ในยุคคนรักสุขภาพมากขึ้น สินค้าเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องขายดีมากขึ้นด้วย เห็นได้จากหลายแบรนด์ที่เริ่มมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้น โดยข้อมูลระบุว่าคนอายุ 18-34 ปี มีความใส่ใจในด้านอาหารและทรัพยากรที่ตัวเองบริโภค และคนที่มีอายุ 51 ปีขึ้นไป จะมีความใส่ใจในด้านอาหาร การกินที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน ดังนั้นหากมองธุรกิจที่ตอบโจทย์ในปี 2564 แนะนำว่าเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงมาก 5. Meal Kits Meal Kits คือการขายวัตถุดิบอาหารที่จัดมาเป็นชุดพร้อมปรุง ที่มีซอสปรุงรส และเครื่องปรุงต่างๆ มาคู่กัน เพื่อให้ลูกค้าสามารถประกอบอาหารเองได้ที่บ้าน ธุรกิจ Meal Kits จะมีแนวโน้มเติบโตในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอาหาร โดยงานวิจัยจากแกนวิวรีเสิร์ชคาดการณ์ว่าแบรนด์ที่ให้บริการขายอาหาร Meal Kits จะสามารถสร้างรายได้มากถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2027 คนรุ่นมิลเลนเนียลส์จะสนใจอาหารประเภท Meal Kits มากกว่ากลุ่มคนรุ่นอื่นๆ มีการคาดการณ์เพิ่มเติมว่าธุรกิจ Meal Kits จะเติบโตขึ้นอีก 13% นับตั้งแต่ปี 2020 ไปจนถึงปี 2027 6. ธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ปี 2021 คือปีที่ประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุมากกว่า 13 ล้านคน ซึ่งคิดเป็น 20% ของประชากรทั้งหมดในประเทศ แต่แน่นอนว่าความตื่นตัวในธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุในบ้านเรายังคงน้อยมากๆ โดยเฉพาะส่วนมากคนจะมองแค่บ้านพักคนชรา หรือธุรกิจประเภท Elderly Care Business เป็นหลัก แต่จริงๆ แล้วเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุมีอะไรมากกว่านั้น โดยเฉพาะสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ ซึ่งหากเราสามารถจับจุดความต้องการในตลาดนี้ได้ โอกาสสร้างรายได้ในปี 2564 ก็ถือว่าสดใสมาก 7. ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม จากข้อมูลพบว่าธุรกิจอาหารเสริมของไทยมีมูลค่ามากกว่า 6.67 แสนล้านบาท ซึ่งหนึ่งในธุรกิจอาหารเสริมที่เติบโตและมีมูลค่าสูงก็คืออาหารเสริมความงาม ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ธุรกิจเกี่ยวกับความงามจะเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนในปี 2021 โดยตลาดความงามยังมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เกี่ยวเนื่องกับอาหารสุขภาพต่างๆด้วยคนที่จะเลือกลงทุนในธุรกิจความงามดังกล่าวนี้ ปัจจุบันมีตัวเลือกในการลงทุนมากมาย ทั้งแบบลงทุนเอง หรือเลือกลงทุนในแบบแฟรนไชส์ก็ได้ 8. ธุรกิจเกี่ยวกับที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าลงทุน เพราะในยุคที่ digital marketing มาแรง และการตลาดออนไลน์ online marketing ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่จับทางเทรนด์และปรับตัวตามกระแสเท่านั้นจึงจะอยู่รอด และมีโอกาสเติบโต ซึ่งหากเรามีความรู้ความสามารถด้านนี้ จะสามารถหาเงินได้อย่างหลากหลาย ทำเพจ อัดคลิปสอนสั้นๆ หรือจัดคอร์สเรียนออนไลน์ หรือหากเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ก็อาจก้าวขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ก็ได้ 9. ธุรกิจคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย เพราะสมัยนี้ใครๆก็รักความสะดวกสบาย และไม่ชอบจ่ายเงินให้กับความยุ่งยาก แม้จะเป็นการหาความรู้ก็ต้องเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา และไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทาง โดยเฉพาะในยุคที่มีการแพร่ระบาดของโรค และทุกคนต้องรักษาระยะห่าง การเรียนออนไลน์ถือเป็นทางเลือกที่ดี ลองหาแนวทางที่ถนัดและทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์ดู อาจเป็นคอร์สสอนภาษาออนไลน์ คอร์สสอน Photoshop คอร์สสอน Excel ออนไลน์ คอร์สสอนการลงทุนออนไลน์ และอื่นๆ หรือคอร์สอะไรก็ได้ที่ถนัด รับรองว่าไปได้สวยและทำเงินได้ 10. นักพัฒนาซอฟต์แวร์ โปรแกรมเมอร์ ในยุคไอทีไม่ว่าอะไรก็ไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตทั้งหมด นักพัฒนาซอฟต์แวร์และโปรแกรมเมอร์จึงยังเป็นที่ต้องการตัวอย่างต่อเนื่อง ทุกภาคส่วนของธุรกิจ ต่างก็ต้องใช้งานนักพัฒนาซอฟต์แวร์และโปรแกรมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการช่วยทำให้ระบบซอฟต์แวร์ทำงานได้อย่างราบรื่น รวมถึงการออกแบบระบบความปลอดภัยของซอฟต์แวร์และเน็ตเวิร์ก 11. วิศวกรพัฒนาหุ่นยนต์ Robotics Engineer ทุกวันนี้ชีวิตประจำวันของเรามีความเกี่ยวข้องในทางใดทางหนึ่งกับหุ่นยนต์ หรือปัญญาประดิษฐ์แทบจะทั้งวัน มีการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างมากมาย เช่น การสร้างอวัยวะเทียม การสร้างหุ่นยนต์ประกอบชิ้นส่วน สายงานอาชีพวิศวกรพัฒนาหุ่นยนต์ จึงเป็นอีกสาขาอาชีพหนึ่ง ที่เป็นที่ต้องการตัวในตลาดแรงงานเป็นอย่างมาก โดยในสหรัฐอเมริกาอาชีพนี้จะมีรายได้สูงสุดอยู่ประมาณ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณปีละเกือบ 4 ล้านบาทเลยทีเดียว 12. Full Stack Engineer เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่กำลังเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด มีหน้าที่ในการสร้าง ดูแล แก้ไข ตั้งแต่ระบบพื้นฐานไปจนถึงหน้าเว็บ ทั้งการดูแลเซิร์ฟเวอร์ เขียน process การทำงานต่างๆ ถ้าในทางของเว็บไซต์ ผู้ได้เห็นภาพก็คือ คนที่สามารถจัดการเว็บไซต์ให้มีคนเข้าถึงได้ วันละเป็นแสนคน แต่เว็บไม่ล่ม ไม่ช้า คนที่มีความสามารถในการดูแลได้ทั้งระบบเช่นนี้ จึงเป็นที่ต้องการตัวของบรรดาบริษัทในปี 2020 เป็นอย่างมาก ในปี 2564 คาดว่าจะเป็นปีที่สุดแสนจะท้าทาย ทั้งจากบรรดานิสิตจบใหม่ที่ต่างมองหางานทำ หรือคนทำธุรกิจที่เฝ้ามองว่าทิศทางของการลงทุนต่อแต่นี้จะเป็นอย่างไร ต้องยอมรับว่าถึงขนาดนี้เราก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ เนื่องจากปัญหาที่เราเจอตอนนี้ ทั้งภาวะเศรษฐกิจซบเซาทั่วโลก ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ยังหนักอยู่ ไหนจะปัจจัยภายในของประเทศเราเอง คงต้องรอดูในไตรมาสแรกของปี 2564 ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร ถึงขนาดนั้นอาจจะพอมองออกว่า เศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของคนไทยในปี 2564 นี้จะดีขึ้นหรือแย่กว่าเดิม thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9999 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ